สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า1994 นะครับ วันนี้จะมาแชร์ความรู้สึกนะครับ หลังใส่โช้ค YSS นะครับ DTG นะครับ พัดของ Navara ปรับ 7 ระดับนะครับ ก็จะมาแชร์หลังใช้งานวิ่งประมาณสัก 3,000 โลนะครับ รถผมก็เซ็ตทรงหน้าเดิมนะครับ หลังโหลดประมาณ 3 นะครับเดี๋ยวมาดูตัวโช้คกันนะครับ ก็คืออันนี้ผมได้ลองวิ่งใช้งานและหลังติดตั้งนะครับ นี่นะครับ โช้คของ Navara NP 300 นะครับ อันนี้คือเป็นตัวเตี้ยนะครับ ก็จะบอกการปรับใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับผมปรับไปเบอร์ 7อยู่นะครับ ก็คือมันจะมีเข็มตรงปลายที่เคยบอกไว้นะครับ ช่วงตรงนี้เนาะก็คือถ้าเราหมุนทวนเข็มเนาะทวนเข็มจนสุด นี่คือสุดแล้วครับเนี่ยนี่หมุนขวาเนาะถ้าหมุนเข็มจนสุดปุ๊บนี่คือเบอร์7นะครับ ถ้าจะเอาเบอร์1เราก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุด นี่อันนี้คือเบอร์1นะครับ ตรงนี้นะนี่คนยาวกว่าเนี่ยเบอร์1ปุ๊บเราจะเอาตะเอาเรียกอะไรเอาหนึบขึ้นก็หมุน หมุนไปแก๊สหนึ่งหมุนก็หมุนทวนนะครับปุ๊บนี่เบอร์2นี่เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7นะครับนี่ครับ ตอนนี้ผมปรับไปเบอร์7นะครับที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงนะครับว่าหลังจากติดตั้งแล้วใช้งานนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ก็คือเบอร์1นะครับ นุ่ม1ถึง8คือนุ่มไปแหละ เรื่องการลื่นถนนนะดีครับ แต่ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ผมพูดผิดไม่ใช่1ถึง8 1ถึง7นะครับ ก็ช่วงตั้งแต่6 7 8ก็คือเริ่มมีการกระด้างนะครับ แต่มันพวงมาลัยมันตึงคือแบบเราหมุนซ้ายหมุนขวาเร็วๆมันไม่โยนนะครับ มันหนึบดีนะครับ แต่ถ้าเบอร์1ก็คืออาจจะยุ่ยๆหน่อยแต่มันนุ่มนุ่มก็ผมว่าส่วนตัวนะนุ่มทุกเบอร์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่กับราคา7,500นะครับ โดยส่วนตัวนะ ก็ดีถามว่าดีกว่าโช้คเดิมไหมดีกว่าครับเห็นความแตกต่างเลยเรื่องความหนึบความโยนนะครับ ดีมากสามารถเลือกได้สำหรับผมผมก็ตั้งไว้เบอร์7นะครับ เพราะว่าขนาดส่วนตัวใช้เบอร์7ยังโอเคคิดดูลองผมว่าก็โอเคนะโดยส่วนตัวนะ ไม่ถือว่ากระด้างมากรอยหลุมรอยคอนกรีตลึกๆรอยปะ แทบไม่รู้สึกเลยครับ ถือว่าดีมากโดยส่วนตัวนะครับ ก็มันต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่คนใช้นะส่วนตัวผมว่าหนึบดีโอเคนะครับ ผ่านเลยก็คงใช้นี้ก็รอจนกว่าจะแตกก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับโอเคนะครับ แล้วมีหากมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เรื่องวายตัวนี้นะผมก็ลองเอามารีวิวให้ฟังครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ